ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนเนาะก็มาพ้อกันนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะเอา เด่นบนนะครับ2ตัวมา1ตัว นะเข้า10กับหน่วยนะครับ แต่จริงผมได้เฮ็ดไว้แล้วล่ะแต่ว่าสิมา เฮ็ดให้เบิ่งนะ อย่างงวดแรกนะครับ7บวก7บวก8 7บวก7บวก8นี่ก็คือ ให้ใช้หลักร้อยครั้งที่1นะผมเขียนได้ ไอ้ตัวนี้ใส่ให้ก็ได้นะครับ100คอ1บวก100คอ1ครั้งที่1แล้วแหละครั้งแรกเลยนะครับ บวกได้เท่าไรล่ะเท่ากับ x ให้บวก8คงที่นะ สำหรับผู้ที่หัดคิดหัดคำนวณนะครับ100ครั้งที่1บวก100ครั้งที่1ได้เท่าใดให้บวก8คงที่นะครับอย่างงวดแรก7บวก7เป็น14 14บวก8เท่ากับ12เท่ากับ2กับ3ซึ่งงวดนั้นมันออก725นะ725 261 750 475 935 171 372 037แล้วก็761นะที่มันออกนะเดี๋ยวผมที่ไอ้ บวกให้เบิ้งนะคร่าวๆเร็วๆแต่ว่าผมเฮ็ดไว้แล้วล่ะญาตินะพี่น้องว่าสูตรเอามาแต่ทางใดมันพอไว้ใจได้บ่อย่างประมาณนี้นะ งวดแรกนะครับ7บวก7บวก8หลักร้อยครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่1เท่ากับ x บวก8คงที่นะครับ แต่ผมจะบวกเอา4ก็ได้1บวก1เท่ากับ2บวก8คงที่ก็จะได้0กับ1นะ0กับ1ออก2 6 1นะครับ1เข้าที่นี่ไอ้2เข้าที่หลัก10งวดแรก งวดต่อไปกะ1บวก1เท่ากับ2บวก8คงที่ก็ได้เลขตัวเก่านะครับ ได้0กับ1ออก750เข้าที่เลข0หลักหน่วยนะอันนี้1 2อันนี้0 <coughs> มันสีมืดๆในจักหน่อยเนาะ <laughs> ต่อไปนะครับ4บวก4เท่ากับ8บวก8คงที่8บวก8เท่ากับ16ได้6กับ7ออก4 7 5 4 7 5เข้าที่เลข7นะครับ2ตัวมา1ตัวนะเป็นเลขบนนะผมสิไปเร็วเนี่ยจักหน่อยเนาะ งวดต่อไปก็คือ2บวก2เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ12ได้2กับ3นะ ออก9 3 5เขาที่เลข3นะครับหลัก10มันมาสิมา10กับหน่วยนะ6บวก6เท่ากับ12ได้เลข2 2บวก8เท่ากับ0กับ1นะออก1 7 1อันนี้เข้าที่10เข้าที่ร้อยกับหน่วยนะเลข1ตัวเดียว นะครับ งวดต่อไป2บวก2เท่ากับ4 4บวก8คงที่4บวก8เท่ากับ2ได้2กับ3ออก3 7 2นะ3เข้าที่หลักร้อย2เข้าที่หลักหน่วยนะครับเน้นไปที่หลักหน่วย แล้วก็6บวก6 6บวก6เท่ากับ12ได้เลข2 2บวก8คงที่2บวก8เท่ากับ0กับ1ออก0 3 7 0ไปที่หลักร้อยนะมันหาก็ไปหลักร้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือ4บวก4เท่ากับ8 8บวก8คงที่8บวก8เท่ากับ16ได้เลข6กับ7นะออก7 6 1 6หลัก10 7หลักร้อย งวดที่ถึง <coughs> ก็คือตัวนี้ นะ นี่6บวก6เท่ากับ12ได้เลข2 2บวก8คงที่ เท่ากับ0กับ1นะงวดนี้ งวดที่จะถึงนะครับ6บวก6เท่ากับ12ได้เลข2 2บวก8เท่ากับ0 0กับ1นะครับ แต่ว่าส่วนมากมันจะมา10กับหน่วยนะมาร้อยแค่2งวดนะครับ วันนี้แต่ว่า10ก็ยังมาติดคือเก่างวดนี้ได้0กับ1นะ <coughs> นะทีนี้ อันนี้ก็คือผมเฮ็ดเสร็จแล้ว ผมเพียงมาบอกที่ไปที่มามันซื่อๆนะที่ไปที่มา นี่ละสูตรที่ผมเฮ็ดให้เมื่อกี้นี่อีก2สูตรเดี๋ยวผมเทศให้เบิ่งที่หลังนะครับ นี่เห็นบ่ งวดแรกได้2กับ3นี่2กับ3นะครับ งวดต่อไปก็คือ0กับ1 0กับ1แล้วก็0กับ1นะต่อไป6กับ7นี่ก็คืองวดนี้ได้6กับ7นะ ทีนี้ผมสิยกมาใส่ไอ้ เด่นมันทั้ง3สูตรให้นะครับ ก็คือ0กับ1ก็คืองวด สุดท้ายที่ผมบวกให้เบิ่งเมื่อกี้นี่นะครับ0กับ1นี่น่าจะติด1ตัวนะ เดี๋ยว บัดนี้3สูตรนะครับ3สูตร สูตรนี้ได้2กับ3สูตรนี้9 0 2สูตรนี้5 7 9มันออก7 2 5นะมันก็เข้าของมันทุกสูตรนะครับสูตรนี้เข้า2สูตรนี้เข้า2สูตรนี้เข้า5กับ7ซึ่งมันออก7 2 5งวดที่2ได้0กับ1อันนี้ได้1 5 6 8อันนี้1 3 5นะ มันสิออกอย่างไรนี่ ออก2 6 1นะเข้า1เข้า6เข้า1ออก2 6 1เข้าที่2ตัวนะครับ งวดต่อไป ได้0กับ1อีก0นี้ได้5กับ5 6 8 0นี้ได้7 9 1ออก7 5 0นะครับ3ตัวเขา7 5 0เลย ซึ่งมันเป็นบ่ได้ปักหลักนะครับมันเป็นเพียงแค่ตัวเด่นนะ0 5 7ออก7 5 0งวดต่อไปออก4 7 5ได้6กับ7 6กับ7ก็คือตัวนี้ นะ ที่มันออก4 7 5นะ อันนี้เป็นสูตรแรกที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งละสูตรเดียวเดี๋ยวอีก2สูตรเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งทีหลัง ได้6กับ7 7กับ8 1 3 5ออก4 7 5งวดนี้เข้า2ตัวนะครับ สูตรนี้เข้า7 7สูตรนี้เข้า5ออก7 5ถือแค่2ตัวท้าย สูตรนี้ได้3สูตรนี้ได้5สูตรนี้ได้1 3 5นะ1 3 5ออก9 3 5คือแค่2ตัวท้าย ต่อไปสูตรนี้ได้1อันนี้ได้7อันนี้ได้7กับ1นะ9 7 9 1ใครมันสิเอาตัวส่วนมันอีหลีมันก็ส่วนแค่1กับ7นะครับ อันนี้คันเอาตัวส่วนอีหลีก็ส่วนแค่เลข3นะ3แต่หาบ่ส่วนกับหมู่เห็นบ่ สูตรนี้กับสูตรนี้มันส่วนที่3สูตรนี้บ่ส่วนก็จับเป็น3หาไป อันนี้1 7 7 1ส่วนที่7กับ1ออก7 1 1 7 1นะ สิให้เขา2ตัวหรือว่า3ตัวก็แล้วแต่ สูตรนี้ได้2กับ3สูตรนี้ได้7 8 0สูตรนี้ได้3 5 7นะครับ ออก3 7 2อันนี้เข้าที่3กับ7อันนี้ก็7อันนี้เข้าที่2กับ3เข้า3ตัวนะ งวดต่อไปนะครับอันนี้ได้0กับ1นะ780ตัวนี้ อันนี้913ออก0 73นะ0อันนี้เข้า7กับ0อันนี้เข้า3อันนี้0เข้า3ตัว สูตรแรกได้6กับ7สูตรที่2 5 6 8สูตรที่3 7 9 1นะ นี่เข้า6กับ7ตัวนี้เข้า6ตัวนี้ เข้าที่7กับ1ออก7 6 1นะครับ ทีนี้งวดนี้นะให้พี่น้องไปจับเบิ้งนะครับแคปหน้าจอแล้วก็ไปจับหรือจดแล้วก็ไปจับเบิ้งมันจะได้เลขแบบใดนะครับ0กับ1นี่ มาแน่นอน1ถึง2ตัวแต่มันก็เคยมา2ตัวแค่บ่กี่งวดแต่ว่าให้เลือกเอาตัวหนึ่งนะสิเลือกเอา0หรือเอา1สูตรที่2นี่ ก็ให้เลือกเอาตัวหนึ่งคือกันแต่ว่าสูตรนี้มันสิมา2ตัวดูเด้ งวดแรกเข้า2ตัวอันมันยาวกว่านี้นะแต่ผมเอามาให้เบิ่งไอ้ที่มันแต่สูตรนี้เพิ่งเข้านี้ แต่2สูตรนี่เข้ายาวกว่านี้อยู่ แต่ผมเอามาเทียบกันนะเทียบกันไอ้ให้มันตรงกันว่าออก เริ่มตัวนี้แต่อันนี้มันยาวกว่านี้ขึ้นไปพุ่น สูตรนี้มันได้5กับ7เนาะอันนี้1แล้วก็ มันเข้า2ตัวดูเด้สูตรนี้ก็ได้5 7 9นี่ อาจจะมา2ตัวหรือตัวเดียวนะครับ3 4 6 5 7 9แล้วก็0 1จับเบิ้งนะมีโอกาสถึก3ตัวนะครับ ที่นี่มันกะเข้าทางนะ เข้าทางเข้าแน่อยู่ ใส่บุไอ เลขก็ได้ที่เฮ็ดไว้นะ <laughs> จากไปทิมใส่บุเลข2ตัวบนน่ะนะ อ๋อเห็นแล้ว นะ เดี๋ยวก่อนเด้อไอผมอธิบายอีกนิดนึงก่อน สูตรนี้7ไปหลักร้อยส่วนมากมันสิไปหลัก อันนี้หลัก ไปที่หลักหน่วย หลักร้อย หลักหน่วย10หน่วย10มันเข้าหลักใดก็สร้างมันนะ แต่ไอ อันนี้คือเลขที่จับให้แล้วนะครับผมลงไปโดนเติบแล้วละ แต้มรวม2ตัวบนก็คือ9012นะ9012ที่นี่ ในเมื่อมันเด่นจังซี่ผมก็เลยมาวงเอา เพื่อหากับ7มันมานำกัน นะเพื่อสูตรนี้มันมานำกันนะเข้าทางเฮ้าคือกันนะครับหา7แล้วทีนี้4 3 4 6นี่ ผมให้อยู่หลัก10นะแต่มันอาจจะไปหลักหน่วยก็ได้เพราะฉะนั้นเขาสิเด่นไปที่3กับ4นะหลัก10หรือว่ามันอาจจะไปหลักหน่วยนะแต่ว่ามันเด่นอยู่ที่3กับ4ซึ่ง47ถ้าเกิดว่าเขาจับเป็น47 47ก็คือหนีกับหนีอยู่แล้วนะมันสิมีหนีกับหนี47นี้อาจจะเป็น147หรือว่า047นะครับ047หรือว่า147นะ ถ้า37ล่ะ3ก็อยู่นี้7ก็อยู่ในสูตรนี้นะ037ออกไปแล้วหรือว่าเป็น137บอก นะครับก็ให้พี่น้องไปพิจารณาแล้วก็จับเอา ผมว่าคิดว่ามีโอกาสถึก3ตัวนะเอา3สูตรนี้จับกันนะครับ <coughs> แล้วก็ สูตร ที่ผมเขียนให้ผมเคยเขียนให้ว่าไอ้อิหยังล่ะ อันนี้ผมก็เขียน ก่อนหน้านั้นน่ะละแต่ว่าบ่ได้ไอ้นั่นให้ปานใดนะ10หน่วยบนนี่2 3 4 5นี่ติดแน่นอนนะครับมันจะเป็น 2x 3x 4x 5x เพราะว่า x 2 x 3 x 4 x 5อิหยังก็ว่าไป นะแต่ว่าผมจับของผมจับแบบนี้ล่ะ นะส่วนนั้นก็เข้าทางก็คือ3กับ4ให้อยู่ที่ตัวเด่นแล้วนะครับก็คือสูตรนี้ให้3กับ4แล้วมันก็เข้ากับ10หน่วยของเฮาโดยตรงพร้อม3กับ4นี่นะเพราะนั้นเด่นไปที่3กับ4แล้วก็ เอา3กับ4จับกับ5 7 9นะครับ แล้วก็0นี่ก็ ให้อยู่หลักร้อยหลัก10หลักหน่วยหยังก็ใส่ไปให้เอา3แถวนี่จับกันมามันได้เลขจากชุดนะครับ แล้วก็ไปเต็งไปต้นเอานะ สำหรับอีก2สูตร เดี๋ยวคลิปต่อไป2สูตรนี้เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งทีหลังนะครับว่าที่ไปที่มาแบบใดบ่ยากนะผมใส่แค่2หลักบวกกันนะครับ ใส่ตำแหน่งเดียวพร้อม <coughs> แล้วก็แต้มนะแต้มรวม2ตัวบนเด้ออันนี้ แต้มรวม2ตัวบนนะครับ อันนี้มัน เขาที่777อย่างของมันก็เลขหลายตัวพอสมควรแต่สูตรที่3นี่มันมีเลข4ตัวนะ แต่ให้มันส้นกันก็ส้นกันหลายแล้วมีงวดเดียวมั้งที่ส้นเลข8ตัวเดียวนะครับ ออก35อันนี้61ก็เท่ากับ7แต้มเนาะมันก็เข้าเลข7เลข7 50ก็555 อันนี้2 2 2แต่มันชนกัน2กับ3นะ2กับ3ก็ เขาที่2แต้มก็คือ7กับ5เท่ากับ12อันนี้ชนกัน8ตัวเดียว8แต้ม อันนี้ชนที่890 หรือว่าเป็น7 7 8 9 0วีก็ได้แต่ว่าสูตรนี้มันมีแค่8 8 9 0เนาะเพราะนั้นมันชนกัน8 9 0มันออก71นะมันก็เข่าของมันนะครับซึ่งงวดนี้ สูตรแรกนี่8 9 0 1 2 3อันนี้0 1 2 3 4อันนี้9 0 1 2แน่นอนมันชนกัน ที่0 1 2นะครับแต้มรวม2ตัวบน0 1 2ผมให้เป็นแต้มรวม2ตัวบนนะ ถ้าแต้มรวม2ตัวบนเป็น0 1 2ก็คัดเน้นไปเลยนะครับ ตัวใดล่ะ0นะ0ก็คือ37 0แต้ม1 1 1 0 2แต้ม3เด้แต้ม3บ่มี นะมันบ่เข้าสเต็ป เอา2 0อีกตัวหนึ่ง แต่2นี่มันบ่ได้เด่นในสูตรที่2มันบ่ได้เด่นอยู่ในสูตรนี้นะครับแต่ว่า0มันเด่นอยู่นี่เพราะฉะนั้นเราสิเล็งไปที่เลข3กับเลข4กันเลข5ไว้หน่อยนึงนะ ก็คือ6ตัวนะครับ เล็งไปที่6ตัวนี้37 38 39 48 47แล้วก็46นะ เป็น6ชุดนะครับที่เด่นสุด37 38 39 46 47 48นะครับ6ชุดนี้ ให้ติดไว้ นะมีโอกาสถือเพราะว่านั่นละ ถ้าเด่นสุดอีหลีมันก็น่าจะเป็น47 37 48 48นี่8มันบ่อยู่ในสูตรนี้ไหม ก็ตัดออกอีกก็ได้ เพราะนั้นเด่นสุดก็คือ37กับ47นะครับ เด่นสุดแล้วนะ37 47นี่ แต่46นี่ก็เป็นตัวรองเพราะว่า6มันอยู่ในสูตรนี้มันก็เคยมานำกันแค่ งวดเดียวมั้ง ไอ้สูตรนี่ ก็คือที่มา7กับ0นี่แหละ มันออก0 3 7มันมา7กับ0มันมานำกันแค่งวดเดียวนึง แต่สูตรนี้มานำกันดูอยู่เด้สูตรนี้เดี๋ยวจังว่ากันนะครับ ถ้าไผสิซื้อลอตเตอรี่หรือว่าไผซื้อได้ก็ให้จัด37กับ47ไว้นะ เด่นๆนะครับ หรือว่าเป็น39บ่ นะ 39ก็อยู่ในนี่ แต่49 49 3แต้มผมคือบ่จับ49ก็คือ3แต้มคือกันเด้ อ๋อมันบ่ถึง3เนาะแต้มเฮา9012เราเด่นอยู่ที่0กับ เด่นแค่0 1 2แต้มเด่นสุดก็คือแต้ม0แต้ม1แต้ม2นะ ก็เลยบ่ได้จับ49นะครับ38 48เด่นสุด37 47โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ นะ37 47หาซื้อไว้เลยผู้ใดซื้อได้นะครับ37 47หรือว่า73 74ละนะครับ เดี๋ยวไอ้คลิปต่อไปผมจะมาเฮ็ด เด่น2สูตรนี้ให้แล้วก็มาสอนให้เฮ็ดสูตรแต้มนะว่ามันมาแบบใดแบบใดนะครับ <coughs> กะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ นะครับแล้วจังพ้อกัน คลิปหน้านะสิมาสอนให้เฮ็ดอีก2สูตรนะครับสวัสดีครับ